ค่ะวันนี้อยู่กับก้อนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดู Pick a Card กัน EP ที่42แล้วนะคะ EP นี้จะชื่อ EP ว่า ความรักความสัมพันธ์ของเราข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็วันนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 กองนะคะ 4 กองเลยวันนี้เลือกถึง 4 กองเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นนะคะ เดี๋ยวก็จะตัดภาพไปให้เลือกนะคะ ก็บอกก่อนเลยว่าการดูดวงแบบนี้จะเป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ อาจจะใช่ดวงคุณแล้วก็ไม่ใช่ดวงคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าเอาไปใช้ตัดสินนะแบบ <laughs> ดูเพื่อความสนุกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่กันเลยว่าจะเลือกกองไหนค่ะ กองที่หนึ่งนะคะมา เดี๋ยวโก้ขอดูว่าคนกองที่หนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้าง นะคะ มาความสัมพันธ์ของคน กองที่หนึ่งที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้าง คนกองที่หนึ่งความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็มองว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ใครที่ ได้คนคุยใหม่หรือแฟนใหม่ช่วงนี้กำลังไปได้สวยเลยนะ ที่ผ่านมาความรักของคุณรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ มีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ รู้สึกว่าส่วนใหญ่คนกองที่หนึ่งจะเป็นคนที่เพิ่งมีแฟนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ <laughs> ดูจากไพ่นะ รู้สึกว่ามีการแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ รู้สึกว่าที่ผ่านมารู้สึกว่าทำไมเรารักกันมากจังเลยนะคะ รู้สึกว่าทำไมรักกันมากกันแปลกๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนมีความสัมพันธ์ แบบ มีการพูดคุยความสัมพันธ์มันดีมาในช่วงนี้เลยนะคะ มา ดูอีกสองใบว่ามันมีอะไรบ้าง ใช่The Lover ขึ้นมาด้วยนะคะ เพิ่มมาอีกสองใบนะ ก็มองว่านี่ The Sun The Star แล้วก็ The Lover คน กองที่หนึ่งส่วนใหญ่อาจจะมีความรักใหม่เพิ่งเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นความรักที่หวานมากเลย คือแบบที่ผ่านมารู้สึกหวานมาก รู้สึกมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้มากเลยนะคะ แต่บางคนก็ยังรู้สึกว่า เอ้ย ยังรักกันมากไม่พอ แต่รู้แล้วว่า ที่ผ่านมามันหวานมันดี แต่ยังรู้สึกว่าต้องการอะไรมากกว่านี้นะคะ ที่ผ่านมานะ ยังรู้สึกว่ามันยังรักกันไม่พอทั้งที่ก็มองว่าไพ่กองเนี้ยมันรักกันมากพอแล้วนะ แต่รู้สึกว่าคุณที่ดูอยู่อาจจะยังไม่พอนะคะมา อุ๊ยที่กองเล็กไพ่มาใหม่นะคะ <laughs> มาความรักความสัมพันธ์ต่อไปนี้ที่ ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากเอเชียบุ๊กนะคะ อวดใหญ่เลยเพิ่งได้มาวันนี้เลย มาความรักความสัมพันธ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งค่ะ คนกองที่หนึ่งนะคะ <laughs> ความสัมพันธ์ต่อไปข้างหน้าก็มองว่ามันมีเกณฑ์ได้พูดคุยกันมากขึ้นนะคะ แต่ก็ให้ระวังเรื่องคำพูดนะคะ อย่างที่บอกก็รู้สึกว่าบางคนยังรู้สึกต้องการความรักไม่พอ The Star ขึ้นมายังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่กังวลอยู่นิดหน่อย นะคะ ระวังเรื่องคำพูดคำจานิดนึงนะคะ ขอไพ่เพิ่มอีก2ใบนะ มา ให้ระวังเรื่องของคำพูดสักนิดนึงนะคะ ของสำหรับคนกองที่หนึ่งรู้สึกว่า อาจจะมีบางคนนะคะ ไม่ยอมฟังอะไรเลยปิดหูปิดตา แล้วก็จะเป็นคนที่แบบเอาตัวเองเป็นใหญ่อยู่คนนึงไม่ว่าคุณหรือเขานะคะ มันสามารถ reverse กันได้นะ ก็มองว่าสำหรับตรงนี้น่าจะเป็นคุณที่เอาแต่ใจนะคะ จนทำให้คู่รักของคุณนะอาจจะมีปัญหาได้ในช่วง ที่จะถึงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ข้างหน้าเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหากันได้ เรื่องของคำพูด อะไรต่างๆ คุณเป็นคนที่เอาแต่ใจอยู่เหมือนกันนะ คุณเป็นคนที่เลือกแบบเลือกให้ตัวเองมีความสุข แต่บางทีอาจจะไปแบบ เขาอาจจะไม่ค่อยมีความสุข เราอาจจะบังคับเขาเยอะเกินไป ทั้งที่เขายังไม่ค่อยบังคับคุณเลยก็ลองไปดูนะว่ามันจะเป็นตามนี้หรือเปล่า คุณเป็นนิสัยตามนี้หรือเปล่านะคะ ระวังทำให้คนนี้เหนื่อยหรือท้อสักนิดนึงนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะ มาขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ Give นะคะ Cheerfulness นะคะ ไพ่คือบอกมาเลยนะคะ ไพ่แมว การเฉลิมฉลองแล้วก็ของขวัญนะคะ คือคุณอยากได้ความรักดีๆ ต่อจากนี้ให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ นี่คุณเป็นแมว ก็ไม่ว่า ก็มองว่าไม่คุณหรือก็เขานะ แต่ก็มองว่าจากโดยรวมน่าจะเป็นคุณ เป็นคนที่เอาใจใจสักนิดนึงนะกองที่หนึ่งอ่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะไปด้วยดีนะ ก็มองว่าให้ลองเปลี่ยนตัวเองดูสักนิดนึงแบบฟังเขาบ้างแล้วฟังเขาบ้างนะคะอุ้ยไพ่ขึ้นมาแบบ ตรงจุด มา ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ อีก ชุดหนึ่ง Finance and Career แล้วก็ Calling getting to know each other นะคะ เนี่ย เขาบอกว่า ให้ระวังนะคะ เขาอาจจะแบบ คุณอาจจะไปบังคับเขาจนเกินไปอ่ะ ให้ทำการพูดคุยกันนิดนึงนะคะ ให้ลองแบบ ลองปรับเปลี่ยนกัน ลองคุยกันนะคะ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะ เห็นไหม ระวังเขาจะเป็นคนที่เบื่อคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีลักษณะอย่างนี้หรือเปล่าสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ ก็ลองอย่างที่โก้บอกนะคะ ลองเปลี่ยนนิสัยตรงนี้ดูอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ภายในภายหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็หมดไปแล้วสำหรับกองที่หนึ่งนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โก้ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย เราเจอกัน EP หน้านะกองที่สองนะคะมาความรักความสัมพันธ์ของคุณภายในภาคหน้าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ขอดูก่อนนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มา สี่ถ้วยนะคะ แปดเหรียญเนาะ Judgment The Devil Queen of Cups ไพ่ตรงตัวเลยค่ะ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาทำไมคุณรู้สึกเป็นคนที่ชอบเอาแต่ใจจังเลย คุณชอบเป็นคนที่ตัดสินใจเองทำอะไรเอง ก็มองว่าในส่วนของตรงนี้นะคะ กองที่สองคนที่ผ่าน ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็มองว่า คุณอาจจะบังคับจิตใจเขาเกินไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารู้สึกดูตรงนี้ก็มองว่าไพ่เบื่อหน่ายขึ้นมา แล้วก็ไพ่ที่เป็นคน ตัดสินขึ้นมาก็มองว่าเนี่ยแล้วก็เป็นไพ่ผู้หญิง นะคะ ก็มองว่าคุณผู้หญิงนะคะ หรือว่าคนที่ดูก็อยู่นะคะ ตอนนี้ก็มองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจ เป็นคนชอบตัดสินใจกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า เป็นคนที่แบบ พูดง่ายๆเอาแต่ใจนะคะ คุณเป็นคนที่เอาแต่ใจหรือเปล่าทำให้เขาแบบอาจจะ เบื่อหน่ายคุณสักนิดนึง เพราะว่าคุณรู้สึกว่า The Devil คุณหลงคุณรัก คุณก็เลยอยากให้เขาทำแบบนี้กับคุณ จนคุณลืมไปว่า เขาก็อยากมีสเปซของเขาบ้าง รู้ว่าคุณรักเขา คุณอยากให้เขาทำแบบนี้ เพราะว่าจะได้ไม่ให้คุณหรือเขาอะไปในทิศทางที่ไม่ดี แต่บางทีแล้วคุณอะอาจจะทำให้แบบเขาเป็นคนของเขาอย่างนั้น แต่คุณก็ไปบีบให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณคนเดียว แต่คุณแบบไม่ยอมปรับใช้ด้วยกัน หรือเปล่านะ เพราะว่ามันเป็นในทิศทางนั้นนะ เพราะว่าแบบอันนี้เป็นไพ่แบบคุณรักมากจนแบบคุณไปให้เขาเปลี่ยนตัวเองหรือเปล่า feel นั้นนะคะ ที่ผ่านมาเนาะอาจจะทำให้เขาเหนื่อยสักนิดนึงก็ลองปรับเปลี่ยนตัวเองดูนะคะ ถ้าเกิดเป็นอย่างที่โก้บอกนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าความสัมพันธ์ภายในภาคหน้าของคนที่เลือกกองที่2นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ <laughs> บอกเลยได้มาให้มาใหม่ เมื่อกี้กองที่1ก็บอก นะคะ ความรักความสัมพันธ์ภายในภาคหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนกองที่2นะ มา แต่ Two of Cups ไพ่แรกดีนะ โอ้ ได้พิเศษลืมชื่อเลย เก้าไม้นะคะ หกไม้ค่ะ แล้วก็ Knight เอ้ย King of Wands นะคะ เอ้ย King of Swords นะคะ ไพ่ขึ้นมาว่าความสัมพันธ์ภาคหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้จะมีการเปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็มองว่าไพ่แรกอะมันดีแต่ไพ่หลังๆมันเริ่มไม่ดีก็มองว่า คุณผู้ชายนะคะหรือว่า ฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้ามของคุณนะคะจะรู้สึกว่าทำไม ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันไม่ดีเลยเขาจะอาจจะตัดสินใจก็มองว่าระวัง บางคู่มีการแตกแยกกันได้นะให้ระวังไว้ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็มองว่ามันไม่ค่อยดี เนี่ยแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแต่คือไพ่ร่วมมาแล้วคือมันไม่ค่อยดีเลยมาก็ขออีก2ใบนะ จะเป็นไงต่อ อุ๊ย ความรักมันอึมครึมมากเลยนะคะแล้วก็มี The Emperor ขึ้นมาให้ระวังไว้นะคะเนี่ย ระวังไว้ให้อย่างที่โก้บอกถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์คุณเป็นอย่างนั้นให้คุณลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูนะคะอย่าไปตัดเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ลองปรับจูนกันนะคะก็อยากมองว่าให้ลองจูนกันระวังนะคะเขาอาจจะไปแบบ อาจจะเลือกทางที่แบบลองไปแยกย้ายเติบโตดูกันดีไหมแบบทำไมรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันแบบ ไม่ค่อยดีจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะก็ลองไปเปลี่ยนแปลงตัวเองตรงนี้ดูนะก็มองว่าให้ระวังผู้ชายคนนี้ตัดสินใจหรือว่าคู่ของคุณตัดสินใจไปในทางที่ค่อนข้างจะ toxic นิดนึงนะคะให้ระวังไว้ ให้ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูในภายภาคหน้านะ แต่ก็มองว่า ให้คุณคุยกันดีกว่าคุยกันตรงๆนะไพ่แนะนำว่าให้คุณลองคุยกันเห็นไหมให้คุณลองคุยกันเลยเนี่ย เห็นไหมให้คุณลองคุยกันแบบบางทีคุณน่ะแบบ อย่ากักตัวเองมากอย่างเงี้ยแบบ อย่ามีแบบสเปซของตัวเองอ่ะคุณก็อยากบอกว่าให้คุณแบบอยู่ด้วยกันแบบรักกันแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยพูดคุยกันทุกเรื่องดีกว่าอย่าเป็นคนที่แบบ ฉันมีแบบยังไงดีแบบสเปซสูงอ่ะไม่ยอมมีอะไรไม่ยอมพูดกันอย่างเงี้ยบางทีถ้าเกิดทะเลาะกันคุณผิดคุณง้อเขาก็ได้นะคะ นะไพ่มันแนะนำมาอย่างนี้จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ภายในภาคหน้าไปในทิศทางที่ดีนะคะก็ลองไปปรับเปลี่ยนตรงนี้ดูนะคะมาขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำมี2ชุดเลย ให้ระวังไว้นะลองไปเปลี่ยนแปลงตัวเองดูนะมันยังไม่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ ท่านลอร์ด โอเค <laughs> โอเคเลยไพ่ขึ้นมาเป็นท่านหลอดคนที่มีสภาวะผู้นำสูงน่าจะคุณแล้วแหละเนี่ยไพ่มันตรงตัวเลยนะคะ แม่ชีขึ้นมาระวังจะต้องอยู่คนเดียวเพราะว่านิสัยของคุณนะคะ นี่ อันนี้เป็นไพ่นักบวชคิดแล้วนะคะก็คือให้ระวังไว้นะคะระวังตรงที่นี้ก็คืออย่างที่บอกอย่าลดทิฐิตัวเองลงนะคะลดสเปซของตัวเองลงลองพูดคุยกันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีช่วงนี้ระวังผู้ชายคนนี้เขาอาจจะคิดไปในทางที่ toxic สักนิดนึงนะคะให้เราเปลี่ยนแปลงตรงนี้ดู ไพ่แนะนำมานะ ขอไพ่แนะนำสองไพ่ค่ะ Keep an open mind แล้วก็ Let your friend help you นะคะ นี่ Keep an open mind เปิดใจแล้วคุยกัน มันให้อันนี้ไพ่มันบอกว่าให้เพื่อนช่วยให้คนช่วย แต่คือในสภาวะนี้ก็มองว่ามันไม่ใช่เพื่อน มันใช่ให้เราคุยกันแบบเพื่อน ให้เราเปิดใจคุยกันเลย อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ไม่โอเค ให้คุยแล้วบอกกัน มันจะไปในทิศทางที่ดี อันนี้คือไพ่แนะนำมาแบบตรงตัวทุกจุดเลย ไม่มีไหนเบี่ยงเบนเลยนะ ไพ่มันขึ้นแบบขนาดไพ่คนละชุดนะ ให้เราเปลี่ยนแปลงตรงนี้ดูใครที่มีทิฐิสูง ใครที่รู้สึกว่าตัวเองชอบเป็นใหญ่ ไม่ค่อยง้อคนอื่น ก็ลองลดตรงนี้ดูนะคะ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์กองที่2เป็นในทิศทางที่ดีค่ะ ระวังเรื่อง toxic ด้วยนะ มันยังไม่เกิดก็เริ่มแก้ไขตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ มันจะได้ไปในทิศทางที่ดี กองที่2ก็จบไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วมาเจอกัน EP หน้านะคะบ๊ายบายกองที่3นะคะ มาความรักความสัมพันธ์ของคุณภายในภาคหน้าจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวก็ขอดูก่อนนะว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้าง <laughs> ดูมาทุกกองเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคนกองที่3เป็นอย่างไรบ้างคะ สี่เหรียญ รู้สึกไม่ค่อยมีความสัมพันธ์นิ่งๆหรือเปล่าที่ผ่านมา เนี่ย รู้สึกยืนมองกันไม่ค่อยมีอะไรเลย ความสัมพันธ์ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเลยหรือเปล่า <laughs> ความสัมพันธ์ไม่ค่อยหวือหวาแล้วก็รู้สึกว่าทะเลาะกันบ่อยด้วยนะคะที่ผ่านมา โอ้โห เคยทะเลาะกันหนักถึงขั้นจะเลิกกันหรือเปล่าเนี่ย ขออีก2ใบเลย ให้แน่ใจไปเลย คุณผู้หญิง <laughs> คุณผู้หญิงขึ้นมาเด่นมาก คนที่ดูโก้อยู่นะคะ ก็มองว่าคุณเป็นคนที่ ชอบตัดสินใจใช้ตัวเองเป็นหลักหรือเปล่า จนทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน toxic ใช่ไหม ก็มองว่าคุณเนี่ยหาความสุขให้ตัวเอง คุณเป็นคนตัดสินใจ แต่มันทำให้ทุกอย่างมัน toxic บางคู่อาจจะรู้สึกว่าเหมือนมีเกณฑ์บอกเลิกกันแต่กลับมาคบกันนะคะ แบบบอกเลิกกันแบบเลิกกันไหมทะเลาะกันหนักมากเลยนะคะ แล้วรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีอะไรที่หวานเลย รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยไม่ดีเลยอะไรประมาณนี้ นะคะ ไปไม่ต้องดูแล้วค่ะที่ผ่านมาไม่ต้องดูแล้วมาดูปัจจุบันกันดีกว่าว่าภายในภาคหน้าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ รู้สึกว่าที่ผ่านมามัน toxic สักนิดนึง นะคะ มันดู toxic มันดูไม่หวือหวาเลย มาความรักความสัมพันธ์ภายในภาคหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างคะของคนกองที่3ค่ะ อ๋อ <laughs> สองดาบขึ้นมา Two of Wands ค่ะเอ้ย Two of Swords นะคะ โอ้ Ten of Swords นะคะขึ้นมาซ้ำเลย โอ้สี่ไม้ว้าว อ๋อโอ้ แปดถ้วย หนึ่งเหรียญ ความสัมพันธ์ภายในภาคหน้ายัง toxic อยู่เลยก็ขอดูนะเป็นเพราะคุณหรือเขาดีกว่ามา เป็นเพราะคุณหรือเขาที่ทำให้ปัญหานี้ toxic คนกองที่3ก็มองว่า บางคู่อาจจะไปรู้มาว่าแฟน แอบไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าคะเพราะว่ารู้สึกว่าที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณก็มองว่าเนี่ยมันเป็นแบบอาจจะบางคู่นะคะอาจจะแบบคุณเป็นคนที่ ชอบเอาแต่ใจชอบตัดสินใช้ตัวเองเป็นหลักนะคะจนทำให้บางคู่แฟนคุณอาจจะไปมีคนอื่นหรือเปล่า เพราะว่าเป็นไพ่ผู้ชายขึ้นมาก็รู้สึกว่าทำไมเหตุนี้มันเป็นของผู้ชายก็ไม่รู้ หรือว่าคนที่ดูก็เป็นผู้ชายก็ขอบอกนะคะว่า น่าจะเป็นทั้งคุณและก็เขาที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน toxic ไม่มีใครยอมใคร feel นั้นหรือเปล่า เนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่า ภายภาคหน้ามันอาจจะมีการตัดสินใจใหญ่ขึ้นมาด้วยนะเนี่ย ระวังปัญหา toxic จนทำให้แบบบ้าน ครอบครัวของคุณแบบ เนี่ยความมั่นคงมันจะไม่ค่อยมีนะช่วงเนี้ยรู้สึกว่ามีอะไรก็คุยกันสักนิดนึงนะขอไพ่แนะนำเลยดีกว่า เพราะรู้สึกว่าปัญหามัน toxic มากเลยนะ ลองหาอะไร ก็ดูให้ Joyfulness อ๋อ ไพ่แนะนำมาว่าช่วงนี้ปัญหามันจะมีแต่เรื่อง toxic เข้ามานะคะที่ผ่านมาก็มีแต่เรื่อง toxic เรื่องไม่ดีที่ผ่านภายมากนะที่จะถึงเนี้ยมันก็ยังมีเรื่อง toxic ที่ ผนวกจากที่ผ่านมายังติด กันมาอยู่ก็มองว่าคุณลองคุยกันนะคะเขาบอกว่าให้คุณลองคุยกันแล้วก็บอกกันทั้งคู่ว่าโอเคเคลียร์กันแล้วนะเคลียร์กันตรงนี้แล้วให้มาจบตรงนี้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยกันอย่าเอาเรื่องเก่ามาพูดขอให้เริ่มต้นใหม่ดีกว่านะคะเป็น feel นั้นไพ่แนะนำมาคุณลองหาเวลาว่างไปทำด้วยกันไหม Joyfulness ขึ้นมาลองหาเวลาทำร่วมกันนะคะ แบบว่าคุณเคยทำอะไรกันตั้งแต่ตอนคบกันแรกๆ คุณลองหากิจกรรมนั้นมาทำดู รู้สึกว่าคุณรอเขารอ เนี่ยไม่เขาก็คุณนะที่รอแบบว่าอยากมีโมเมนต์หวานๆนะ ลองหาอะไรทำดู ถ้าเกิดคุณว่างเขาว่างก็ลองหาอะไรทำดูไปเที่ยวห้าง พากันไปเที่ยว พากันไปพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี ไปหาอะไรทำเพิ่มความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็บอกว่าให้คุยกันก่อนว่า ปัญหาที่ผ่านมาเพราะอะไรคุยกันอย่าทะเลาะกันนะ คุยด้วยเหตุผลมีสตินะคะ แล้วก็คุยกันก็ขอให้จบตั้งแต่ตอนนี้เลย แล้วก็เราจะไปเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน หลังจากนั้นถ้าเกิดคุณว่างคุณก็พากันไปเที่ยว พากันไป ปรับทัศนคติไปหาอะไรทำเนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันดีขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่ามัน toxic ตั้งแต่ที่ผ่านมา ภายภาคหน้าก็ยัง toxic อยู่ เพราะว่าเรื่องเดิมๆมันเข้ามาเนี่ยอย่างนี้นะคะ มันบางคู่อาจจะมีการเลิกรากันด้วยนะ ให้ระวังไว้นะคะ ให้มีสติกันทั้งคู่นะคะ จะตัดสินใจอะไรก็นึกดีๆนะคะ ก็ไม่อยากบอกว่าคุณตัดสินใจไม่ดี มันมีเหตุผลของคุณอยู่แล้วที่คุณเลือกทางนั้นนะคะ แต่โก้ก็อยากจะแนะนำคุณให้คุณไปทำอย่างที่โก้บอกนะ ถ้าเกิดอยากให้ความรักความสัมพันธ์มันเป็นในทิศทางที่ดีก็ลองคุยกันดูนะคะ โก้ก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบแยกกันหรอกนะ แต่ก็มองว่าสุดท้ายแล้วคุณควรมีเหตุผลของตัวเองนะคะ แม่ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ เนี่ย ไพ่บอกมาเลยนะคะ ให้คุณลองหาเวลาว่างไปเที่ยวห้างก็ได้นะคะ ลองหาเวลาใช้เวลาร่วมกันนะ to love นะคะ มันจะทำ เนี่ยหาเวลาสร้างโรแมนติกให้กับชีวิตนะคะ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์คุณไปในทิศทางที่ดีนะคะไพ่แนะนำมาอย่างนี้เลย เพราะว่าอยากจากที่ดูมามัน toxic หมด พอมาเป็นไพ่อย่างนี้มันรู้สึกว่ามันใจชื้นนะ มันแบบ ให้คุณหาเวลาอยู่ด้วยกัน มันจะทำให้แบบ ความสัมพันธ์มันไปในทิศทางที่ดี เพราะว่ารู้สึกว่า คุณ บางคนอาจจะไม่มีเวลาให้กันก็ได้นะ แบบคุณต้องการเวลาด้วยกัน อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแบบคุณไม่มีเวลาให้กัน จะทำให้มัน toxic ก็ได้นะคะ เนี่ยก็คือเขาบอกว่าให้หาเวลาอยู่ร่วมกัน มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ ไปในทิศทางที่ดี นะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ กองที่3นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โก้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ เราดู EP หน้านะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ ไปลองหาเวลาอยู่ร่วมกันนะ นี่ นะ คือแบบ เราไปหาเวลาอยู่ร่วมกันเนี่ย ให้เวลานะคะ ให้เวลามันมาช่วยเยียวยานะ ให้เวลามาช่วยเยียวยาแล้วสร้าง ความสัมพันธ์ของคุณนะมันเขียนว่า clean your energy นะคะ ก็แบบ ให้เวลาเข้ามาช่วยแบบ clean ล้างความสัมพันธ์ ล้างความรู้สึกทำให้คุณมี energy มากขึ้นนะคะ ก็อย่าลืมไปทำดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ อันนี้ของคนกองที่4นะคะ คือก็สับไพ่อะไรเสร็จหมดแล้ว คือแบบก็มันตัดไปนะคะ มาเดี๋ยวก็ดูให้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่4นะคะ ภายในภาคหน้าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง นะคะ โก้ก็คือใช้ไพ่ชุดนี้ในการดูว่าความรักที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่มันขึ้นมาว่าความรักความสัมพันธ์คุณรู้สึกไปในทิศทางที่ดีที่ผ่านมาคือดีทุกอย่างเลย แต่พักกว่าจะผ่านมาได้นะคะ มันเหนื่อยมากเลยนะ มันรู้สึกว่ามันจะมีอารมณ์สลับกันไป ดีทะเลาะ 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 ดีทะเลาะจะทำให้แบบบางทีมันเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะ รู้สึกว่าเนี่ยมันมีอุปสรรคเข้ามา แล้วบางทีมันก็มีความรักดีๆเข้ามา เห็นไหม บางทีทำให้คุณเองเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ก็มองว่ามันอาจจะเหนื่อยแบบที่โก้บอกหรือว่าไม่ก็แบบเนี่ยกับความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าเรื่องการเงินใช้เงินด้วยกันแล้วก็แบบ ไม่ดีจ่ายไม่ดี บริหารเงินไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย นะคะ มันจะเป็นฟีลนั้นนะคะที่ผ่านมานะ รู้สึกว่ามีใครสักคนนึงเหนื่อยแล้วก็เบื่อกับความสัมพันธ์นี้ แต่ยังไม่ได้อยากเลิกนะ ยังอยากไปต่อแต่แค่แบบมีความรู้สึกว่าเหนื่อยสักนิดนึง บางทีก็แบบเฮ้ยไม่น่ามีเข้ามาเลย รู้สึกว่าส่วนมากคนที่เลือกกองที่4นะคะ ความรักความสัมพันธ์จะคือแบบ คู่รักใหม่นะ มี Ace of Cups ขึ้นมาบางคนเพิ่งคบกันแต่ก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้ว รู้สึกว่าทำไมผ่านความสัมพันธ์แบบ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาทำไมรู้สึกว่ามันเหนื่อยจัง นะคะมาดูไพ่กันดีกว่าว่าภายในภาคหน้าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะกองที่4กองที่4ความรักความสัมพันธ์ภาคหน้าจะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชึบ The Devil 8เหรียญค่ะ1เหรียญเอ้ย Knight of Pentacles อ๋อได้มา Judgment แล้วก็2 4 6 6ถ้วยนะคะ คือความรักความสัมพันธ์ของคุณภายในภาคหน้ามันจะเป็น ก็มองว่ากองที่4เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะ The Devil ขึ้นมาไม่รู้ใครสักคนหนึ่งอะหลงกันอยู่นะ ความรักความสัมพันธ์ภายในภาคหน้าจะไปในทิศทางที่ดีเลยช่วงนี้นะคะจะมีการตัดสินใจก็มองว่าตัดสินใจอะดีเป็นการตัดสินใจที่ดีรู้สึกว่ามันจะเลื่อนความสัมพันธ์ นะคะเห็นไหม มันจะมีการพูดคุยกันเรื่องความสัมพันธ์กันแต่บางทีอาจจะมีทะเลาะกันนิดนึงแบบไม่ผิดใจกันบ้างนะคะแต่ก็มองว่าความสัมพันธ์ภายในภาคหน้าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเลยมีการตัดสินใจที่ดีเกิดขึ้นนะคะขอดูไพ่เพิ่มอีก2ใบค่ะ แต่ก็อาจจะมีเหนื่อยกันบ้างเล็กน้อยนะคะก็จะผ่านความสัมพันธ์นี้ไปได้กว่ามันจะดีขึ้นอ่ะมันอาจจะมีทะเลาะกันนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอาจจะติดจากที่ผ่านมาด้วยนะคะแบบที่ผ่านมามันอาจจะไม่ดี นะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยก็มองว่ามันอาจจะเหนื่อยตอนแรกๆแล้วมันจะเริ่มดีตอนหลังๆเข้าใจฟีลป่ะเนี่ยเพราะที่ผ่านมารู้สึกว่ามันเหนื่อย นะคะ มาขอไพ่เสริมหน่อยค่ะขอไพ่แนะนำหน่อย อุ้ยไพ่ร่วงแป๊บนึงนะคะทุกคน <laughs> เรียวมากคือเก็บไพ่ต่อหน้าเลย ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้าง อ๋อไพ่ขึ้นมาเป็นในทิศทางที่ดีมากเลยนะคะ คือคุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์แน่ The Lover ขึ้นมาแต่นกยูงขึ้นมาไพ่นกยูงคือมีใครคนหนึ่งเป็นคนที่เย่อหยิ่งเป็นคนที่แบบ ชอบเอาแต่ใจนะคะก็มองว่าเนี่ยให้คุณลองลดตรงนี้ดูอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีมากมากมากเลยนะคะเนี่ยลองลดตรงนี้ดูแต่รู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคู่กันมาก็ได้นะแต่ก็มองว่าเนี่ย แต่อาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าชอบน้อยใจติดน้อยใจนิดนึงนะคู่นี้ก็คือให้ลองลดตรงนี้ดูนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดคุณลองทำตรงนี้ได้ความรักความสัมพันธ์คุณจะไปในทิศทางที่ดีมากเลยนะคะ ขอไพ่สรุปอีกสักหนึ่งชุดค่ะ ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนกองที่4จะเป็นยังไงกันบ้างคะIsolation Wedding Calling to นี่ความรักความสัมพันธ์ภายในภาคหน้า Wedding ขึ้นมาไพ่แต่งงานนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะจะไปในทิศทางที่ดีมากเลยนะคะคู่คุณน่ะอาจจะทำให้เป็นคนอิจฉาเลยนะบางคนอาจจะได้แต่งงานพูดไปเลยนะคะเนี่ยบางคนอาจจะมีการเกณฑ์วางแผนนะคะเนี่ย ก็คือให้คุณลองคุยกันนะมีอะไรก็ลองปรับความเข้าใจกันมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปในทางที่ดีมากเลยกองที่4ก็คือไปในทางที่ดีทุกอย่างเลยไม่อยากจะบอกแล้วนะคะมันจะไปในทิศทางที่ดีให้คุณลองคุยกันนะคะให้ลองแบบดูเลเวลดูว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควร นะคะคุณก็อย่าเป็นคนที่ขี้น้อยใจมาก นะคะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับกองที่4ก็อย่างที่บอกก็ลองให้ไปดูตัวเองนะคะถ้าเกิดคุณเป็นอย่างที่โก้พูดอยู่ก็ลองให้ปรับเปลี่ยนตรงนี้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โก้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายรอดู EP หน้านะ บ๊ายบาย